นี่ครับผมทุกคนวันนี้พบกับช่อง Kratip ข้าวเหนียว นี่ทุกคนหนูนะคะจะมาแนะนำ นี่ มันเป็นดีโมซึ่งหนูเอาไปแช่ช่องฟิตดูทุกคน นี่มันแข็งแล้วมันเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราจะมาลองกินน้องกันว่าน้องจะอร่อยแค่ไหนทุกคน ด้วยความที่มันละมุนทุกคน เพราะทีนี้คนก็จะทานเหมือนแบบว่า ไม่ได้มีอะไรเนื้อหาอะไรมากทุกคนแค่เหมือนแบบมารีวิวของกินนะคะ เหมือนที่ YouTube เขาทำกันนะทุกคน ละ ทุกคน ด้วยความที่ มันใช้ช่องฟิตนะแล้วมันมีความเป็น เวลามันจะมีความเป็นนมผงทุกคนเวลาอะไรที่มันเป็นผงๆมันก็จะมีความแบบว่านิ่มๆทุกคนอันนี้ก็ใช้ได้ทุกคนอร่อยด้วย แถม สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินหวานนะคน เนี่ยเด็ดเพราะว่า ของที่มันหวานๆอยู่แล้วทุกคน แล้วพอมันไปเจอกับความเย็นอ่ะทุกคน จากความที่มันแบบเป็นนั่นอ่ะเป็นแบบน้ำๆก็จะเป็นผงๆ ทำตัวอย่างนี้ทุกคนตอนแรกมันหวานมาก แล้วหนูคนเมื่อวานคือเอาไปแช่อีกรอบนึงนะทุกคนแล้วมันก็ได้แต่มันยังไม่แข็งพอมันมีความเป็นน้ำๆทุกคน แล้วหนูก็กินแล้วก็มันเหลือให้คนดูนะ เดี๋ยวเอามาน้ำจะออกไป เห็นไหม น้ำทุกคนเดี๋ยวจุ๊บ ชู นี่ทุกคนเราก็จะกินให้หมดทุกคน